เอาลำไยอู้ยยุงก็หลายหลายพู้นน่ะ โอ้ย ยุงเนาะยุงเนาะ มันได้บ่ล่ะ
โอ้หมดแล้ว
หมื่นเด้ หมื่นเด้เฮ้ย มีสองต้นเหรอ ปลูกอยู่ป่าอยู่ดง เอาหมักลำไย อือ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 
โยนลงไปแล้ว
เออโอเค ยุงกัดเพียบเลย โอ้ยกูละเซ็ง เอ้ยน้ำ อู้ยุงหลายเลยว่ะ พู้นน่ะ โอ้ย น้ำขังหลายวะนี่ เออ
ทั้งยุงทั้งหมดหรอกแบบแบบ
เออ โอ้ยสุดยอด อืมเนื้อเต็มดีว่ะเจ็ด
อีกต้นนึงหลังเราก็มี
เนื้อเต็มดีเนื้อเต็มดี อือ ลงเรือนี่เฮียไปแล้วล่ะสี่ห้าหมาก
นี่สูตรนี่ละที่ ที่ไว้สุดแล้ว
ตัดงาถิ่มไหมนะ
เออ ห่วยห่วย
อืมแต่ว่ามันก็ตัดได้เนียบอีหลีได้เจ็ด
เออ
ตัดมากลมเป็นอันคือไม้ได้ไหม อืม รถตุปูมึงเอามาถิ่มอยู่นี่ไว้ไว้อยู่นี่เอามึงอ่ะ
มือว่าเก็บใส่เงี้ยมึงก่อน
หืม
แล้วจังเก็บใส่กระเป๋า เก็บใส่เงี้ยมึงก่อน
บ่เก็บใส่อันนี่ละเลาะใบก่อนบ่
ฮะ เก็บใส่ไหน
เอ๊ะ
เราก่อนนะ
อ่ะ
แล้วแต่เก็บใส่ไหนกันก็ได้
อืม ยุงกัดกู อ่ะเก็บสิคอยถ่ายต่อ ลงมาละบัดนี้ เฮ้ยยุงกัดหมดกัดพร้อม เบิดแล้วตัวน่ะ โอ้โห เต็มเต็มกระสอบเลยเฮา เกือบเต็มนะเจ เด็ดถากกูเนี่ย ยุงกัดกู เออมดกัดกู เข่างาม เข่าของเข่าส่งกูแล้ววันนี้ เย้
กูยังเต็มหัวกู
โอ้ย เก็บนี่เดี๋ยวเฝ้าเก็บเฝ้ากลับก่อนโอ้ยมดเข่ากัดไข่แล้ว